คนที่เขาป่วยหรือคนแก่ๆอะค่ะที่เขาจะตายอะค่ะแล้วเขาบอกว่าให้สวดมนต์แล้วจะได้ขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยมันจริงหรือเปล่าคะ
ถ้าจิตเขาเกาะอยู่ความเป็นกุศลได้ณขณะนั้นมันเหมือนกับ เรื่องเขาเรียกว่าวาระสุดท้าย ของจิต สมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระรูปหนึ่งท่านท่านได้จีวรมาได้จีวรมาใหม่แล้วท่านรู้สึกกังวลกับจีวรท่านมาก มรณภาพ แต่ว่าท่านกังวลหวงจีวรคือเป็นจีวรสมัยก่อนอย่าอย่าลืมนะว่าผ้าหายากมากหมู่คณะก็เลยจะไปเอาผ้านั้นมาใช้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสห้ามไว้ รอก่อน เจ้าของเขายังไม่ปล่อยเห็นไหมว่าความกังวล กับสิ่งใด ย่อมไปเกิดกับสิ่งนั้น ที่ปฏิบัติธรรมมาทั้งหมดทั้งมวล วาระสุดท้ายของจิตเท่านั้นที่ไปกับมโนภาพส่วนคนแก่หรือว่าใครก็ตามเนี่ยที่กำลังใกล้จะตายเนี่ย ถ้าจิตเกาะอยู่กับเสียงสวดมนต์ได้ ระหว่างนั้น มันไม่คิดไปทางอกุศล อกุศลแทรกไม่ได้เพราะจิตเป็นกุศลณขณะนั้น ภพภูมิที่ไปย่อมเป็นกุศลแต่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าผลบุญที่เขาสร้างไว้ มันจะมีน้ำหนักในการชั่งเหมือนว่าบาปกับบุญที่ทำ ไว้มากน้อยคนทำบาปไว้เยอะคิดดีไม่ได้หรอกเชื่อไหม เพราะจิตมันไหลลงสู่ที่ต่ำมันจะคิดแต่เรื่องไม่ดีคิดดีไม่ได้อนุโมทนากับเขาก็ไม่ได้ เป็นอิจฉาริษยาคนมันใกล้จะตายมันหดหู่นะ ใจหนึ่งแหละเวลาคนใกล้ตายเนี่ยถูกครอบงำด้วยอำนาจของอารมณ์ความกลัว และด้วยความไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนระหว่างนั้นมันจะ พยายามระลึกย้อนไปกับอดีตทั้งหมดที่มันเคยทำมา ทำไมถึงให้ทานให้รักษาศีลให้ภาวนาทำไมถึงสร้างเหตุแห่งทานทานไปเถอะ ทุกการทานมีผล ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามห้ามทำลายชีวิตห้ามนั้นห้ามนี้อะไรที่มันเป็นผิดศีลห้าม เพราะทุกกรรมที่กระทำไว้มันจะส่งผลทั้งหมด นะ มันจะส่งผลมาทางความคิดทั้งหมดเลยทำไมพระพุทธเจ้าถึงทำไมต้องให้ฝึกดูลมเพราะไม่ให้จิตนี้ไปตั้งอยู่ในฐานของความคิดติดจิตตั้งอยู่ในกายคือลมหายใจ ไม่ให้จิตไหลไปตั้งอยู่ใน ความนึกคิดปรุงแต่ง ไม่ให้จิตไหลไปตั้งอยู่ในเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ ไม่ให้จิตไปตั้งอยู่ในสัญญาความจำว่าจิตไม่ตั้งอยู่ในในขันธ์ทั้งสามนี้นั่นหมายความว่าเชื้อในการเกิดของภพชาติไม่มี ลมดับจิตดับ